สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง D.I.Y By Nano Channel นะคะ วันนี้นาจะมาพาทุกคนทำเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบนี้ค่ะ นี่สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ น้องมีชื่อว่าดอกบุปผชาตินะคะ ขอขอบคุณต้นฉบับสวยๆ จากพี่เจนจิรารัตนมลมากๆนะคะ ที่กรุณาส่งแบบเข้ามาให้นาได้ทำคลิปสอนในวันนี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมริบบิ้นค่ะ วันนี้นาเลือกใช้เป็นริบบิ้น2สีนะคะ โดยริบบิ้นสีแรกนาจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายตาละคังค่ะ สีตามชอบนะ ส่วนริบบิ้นสีที่2นาจะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรใสตา TW ค่ะ ใช้ความยาวสำหรับมือใหม่อยู่ที่ประมาณ 49 เซนติเมตรนะคะ ส่วนคนที่ไม่ใช่มือใหม่ให้ใช้ความยาวที่ 48 เซนติเมตร สีละ 8 เส้นค่ะ จากนั้นเตรียมลูกส้มนะคะ สำหรับลูกส้มนาจะไม่ได้ทำคลิปสอนให้ดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังเป็นมือใหม่ก็สามารถไป search หาวิธีทำได้ใน YouTube ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำริบบิ้นทั้งสองสีมาประกบเข้าหากันค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะก็ให้เราพลิกฝั่งที่เป็นริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็สอดลงไปในเกสรลูกส้มนะคะ แบบนี้ค่ะ สักประมาณนี้นะคะ สอดลงไปไม่ต้องลึกนะ ก็กะกะเอานะ เส้นที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดลงไปแบบนี้เลย สอดครบ8คู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ เมื่อเราสอดครบทั้งหมด8คู่แล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราจับริบบิ้นมา1คู่ค่ะ โดยเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะ จับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดโค้งไปทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะ จากนั้นนะคะนำปลายริบบิ้นสอดลอดผ่าน3ช่องค่ะ แบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้นะ คู่ที่2ทำเหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดลอดผ่าน3เส้นค่ะ เราจะทำวนไปแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด 8 คู่เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆจัดให้สวยงามนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จับพลิกลงด้านล่างค่ะ สอดเก็บตามแนวนะคะ โดยให้ผ่านริบบิ้นทั้งหมด 3 ช่องเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วจับพลิกหงายขึ้นมาค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงให้เท่าๆกันนะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นให้เรามาสังเกตช่องที่เราจะสอดนะคะ เราจะสอดผ่านช่องนี้ ให้มาโผล่ออกช่องที่2ค่ะ เห็นไหม ตรงนี้นะ จากนั้นให้เราจับริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมาค่ะ จับหมุนไปทางด้านหลัง ให้ได้ลักษณะทรงกรวยแบบนี้นะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาทางด้านหน้าค่ะ จากนั้นจับปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหน้า นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องนี้นะ ก็คือช่องที่นานำร่องไว้แล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้ เส้นที่2ทำเหมือนเดิมค่ะ จับหมุนไปทางด้านหลังให้ได้ลักษณะทรงกรวยค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นโค้งมาทางด้านหน้า นำนิ้วโป้งนะคะ ประคองกดไว้ค่ะ จากนั้นโค้งริบบิ้นมาทางด้านหน้าค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องนี้ ให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกช่องที่2ค่ะ ดึงไว้ประมาณนี้นะคะ ดูช้าๆอีกหนึ่งรอบนะ จับหมุน ให้ได้ลักษณะทรงกรวย แล้วก็โค้งริบบิ้นมาทางด้านหน้า จากนั้นโค้งปลายริบบิ้นไปทางด้านหน้านะคะ นำปลายริบบิ้นสอดลอดผ่านช่องนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง แบบนี้ ทำให้ครบทั้งหมด8คู่เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราจับริบบิ้นค่ะ ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จับหมุน ไปทางด้านหลัง แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ เห็นไหม แล้วก็จับโค้งริบบิ้นมาใส่ร่องตรงนี้ค่ะ มันจะมีร่องอยู่ข้างๆนะ เห็นไหม นี่นะ วางใส่ร่องตรงนี้ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องเดิมนะคะ ช่องด้านหลังตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ออกช่องที่2เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ค่อยๆจับดึงค่ะ ประมาณนี้ เส้นที่2ทำเหมือนเดิมนะคะ จับยกขึ้นมาค่ะ แล้วก็หมุน ให้ได้ลักษณะนี้ แล้วก็นำโค้งลงใส่ร่องค่ะ นี่นะ โค้งใส่ร่องตรงนี้ แล้วก็โค้งริบบิ้น ไปทางด้านหลังค่ะ นำปลายสอดเข้าช่องเดิมนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่ออกช่องตรงนี้แล้วนะคะ เห็นไหม เห็นมันจะมีสามเหลี่ยม ช่องสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่3จับยก แล้วก็หมุน หมุนนะคะ แล้วก็โค้งใส่ร่องค่ะ ตรงนี้ จากนั้นโค้งปลายริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วก็สอดเข้าช่องเดิมค่ะ ปลายริบบิ้นมาโผล่ออกช่องตรงนี้นะ นี่ เห็นไหม ก็ค่อยๆดึงค่ะ นี่ ทีนี้มาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะคะ มันจะมองงงนิดนึงนะ ให้เราใช้คู่ที่อยู่ใต้ล่างสุดเห็นไหม คู่นี้นะ จับยกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หมุน หมุนเหมือนเดิมเลยนะ แบบนี้ แล้วก็โค้งวางใส่ร่องเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วก็สอดค่ะ ครบ8คู่แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เราจับริบบิ้นมา1คู่โดยเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ จับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งวางใส่ร่องเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหม วางราบลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาทางด้านหน้า สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นมาโผล่ออกช่องใต้ล่างตรงนี้นะ ก็คือช่องที่อยู่ด้านหลังเส้นนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ดึงค่ะ นี่ เส้นนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ จับยก แล้วก็วางใส่ร่องเลยค่ะ โค้งริบบิ้นมาทางด้านหน้า สอดเข้าใต้ช่องนี้ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ออกตรงช่องมุมสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะ แล้วก็ดึงค่ะ ตรงนี้เรายังไม่ต้องสนใจในความสวยของมันนะคะ เดี๋ยวเราทำทุกอย่างจบหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวนาจะมาสอนให้จัดยังไงให้สวยนะคะ มันจะมองยากนิดนึงนะ ทุกคนมองเห็นไหมเอ่ย เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้ จากนั้นพลิกลงด้านล่างค่ะ จะสังเกตช่องตรงนี้นะ นี่นะ เราสอดนำร่องไว้ก่อนนะ จับทางฝั่งตัวดอกนะคะ หันเข้าตัวเราเองค่ะแบบนี้ จากนั้นนะคะ จับริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็จับบิดมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องนี้นะ ที่เรานำร่องไว้ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ นี่ เขาก็จะได้ลักษณะนี้ ช่องที่2ทำเหมือนเดิมนะ สอดนำร่องไว้ก่อนค่ะ จับฝั่งตัวดอกเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็จับริบบิ้นมาแบบนี้ แล้วก็บิดไปด้านหน้าค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องที่เรานำร่องไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ เขาก็จะลงล็อกพอดีเห็นไหม แบบนี้ จับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับบิดไปด้านหน้า ทำให้ครบทั้งหมด 8 คู่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ให้เราตัดส่วนเกินทิ้งเลยนะ จากนั้นให้เราสอดเก็บขึ้นด้านบนค่ะ ส่วนด้านหน้าเรายังไม่สวยนะคะ ก็ให้เราใช้อุปกรณ์ช่วยค่ะ ก็คือนาจะใช้เป็นตัวนี้นะ เราก็จับงัดขึ้นมาค่ะ เห็นไหม มันจะมีแต่ละกลีบอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันจะมีทั้งหมด3นะคะ 3ช่องนะคะ เห็นไหม นี่ เราก็จับดันขึ้นมานะ ดันขึ้นมาให้เขาเสมอกันค่ะ นี่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะมาติดเรซินหรือติดเป็นกุหลาบล้อมเพชรก็ได้นะคะ เดี๋ยวนาติดให้ดูนะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะไม่ได้ซ้อน2เส้นนะคะ จะเป็นริบบิ้นเส้นเดียวเห็นไหม ก็สวยน่ารักเหมือนกันนะ อันนี้นาใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 132 เซนติเมตรนะคะ สวยเหมือนกันเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะ และหากชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ